โชค สอง ชั้นได้ทั้งบ้านได้ทั้งทอง แถมโปรเด็ดแซ่บเกินต้าน วันนี้สารินโนว่าดอนแคช่วยผ่อนให้คุณอีก สอง ปี หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ไม่ต้องเหนื่อยแต่งเองให้เปลืองงบ เพราะว่าเราแต่งให้ครบทั้งหลัง รวมถึงต่อเติมโรงจอดรถให้เสร็จเรียบร้อย เข้าอยู่ได้ทันทีสบายใจได้เลย นี่คือบ้านแฝดสไตล์ Art Deco เรียบโก้ดูโดดเด่นมีเอกลักษณ์ ออกแบบเพื่อชีวิตยุคใหม่ บนทำเลที่ใกล้เมืองที่สุด เข้าออกได้หลายเส้นทาง จะไปตัวเมือง สนามบิน หรือห้าง ก็สะดวกสบายในทุกวันของคุณ ฟังก์ชันครบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ทุกพื้นที่ออกแบบเพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว ทั้งหมดนี้ราคาเริ่มเพียง สองจุดสอง ล้านบาท พร้อมโชค สอง ชั้นได้ทั้งบ้านได้ทั้งทอง และช่วยผ่อนให้อีก สอง ปี บ้านดีทำเลเด่น คุ้มทั้งโปร คุ้มทั้งใจ รีบจองก่อนหมดโปร สารินโนว่าดอนแคใกล้เมืองคุ้มค่ามากกว่าใคร